ตอนที่อาจารย์จะมาวิเคราะห์ปกสลากซึ่งหลายคนบอกว่ารอเน้นๆเลย3ตัวบน2ตัวล่างนะคะเอาเป็นว่างวดนี้เรามาดูปกสลากกันก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์ในเรื่องของจังหวัดตราดนั่นเองนะคะสำหรับงวดนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขึ้นปกเป็นแหลมงอบจังหวัดตราดหรือประภาคารแหลมงอบจังหวัดตราดนั่นเองค่ะ และสำหรับงวดนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ไปสัญจรที่จังหวัดตราดนะคะในงวด1กันยายนปี 2568 ค่ะเป็นภาคตะวันออกครั้งแรกเลยนะคะและงวดนี้งวดวันที่1กันยายน 2568 ตรงกับวันจันทร์ค่ะวันนี้อาจารย์มาสรุปตัวดาวเด่นให้ดูกันก่อนว่าเลขกำลังวันของงวดนี้จะต้องซื้อเน้นตัวไหนเป็นพิเศษค่ะในงวดนี้งวดประจำวันที่1กันยายน 2568 ตรงกับวันจันทร์ขึ้น9ค่ำเดือน10นะคะวันนี้อาจารย์ส้มจะมาสรุปเลขกำลังวันให้ดูกันก่อนก็คือขึ้น9ข้ามเดือน10ใส่ไปเลย910นอกจากจะเป็นเลขเด่นกำลังวันแล้วยังเป็นเลขมงคลของในหลวงด้วยนะคะ910901ตัวนี้น่าสนใจมากๆค่ะและอีกหนึ่งตัวใส่ไปเลยเลข2เพราะหวยออกวันจันทร์ใส่กันแบบง่ายๆเลยเลข2ค่ะจับคู่รวยจับเป็น2ตัวนะคะได้แก่91 90 92 10 12และ02นั่นเองค่ะ และตัวกันนะคะบอกเลยว่าถ้าจะออกตรงๆก็ไม่ได้บางครั้งก็อาจจะออก1แต้มและบางครั้งก็อาจจะออกแบบบวก1แต้มลบ1แต้มได้นะคะวันนี้ก็จับคู่รวยให้เพิ่มพิเศษใครที่ชอบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้เน้นเป็นเศรษฐีหน้าใหม่เลยนะคะเน้นตัวกันค่ะ93 03 80แล้วก็81นั่นเองค่ะ สำหรับเลขตัวกัน4ตัวนี้ยังคงต้องจับตาดูเป็นพิเศษนะคะอย่าเพิ่งปล่อยส่วนตัวอาจารย์ชอบมากๆเลยหลัก9งวดนี้แล้วก็เลข0เพราะงวดนี้หวยสัญจรค่ะสูตรของสัญจรก็คือ0เบิ้ลหารนั่นเองเอาเป็นว่าเลขกำลังวันมีหลัก0นะคะก็คือ02 10 90ตัวนี้น่าสนใจมากๆส่วนตัวอาจารย์ทุ่มเลยนะคะสำหรับงวดนี้ค่ะเอาล่ะเรามาย้อนดูสักนิดนึงสำหรับปกสลากงวดนี้นะคะประภาคารแหลมงอบจังหวัดตราดมีคำขวัญว่าเมืองเกาะครึ่งร้อยพลอยแดงค่าล้ำระกำแสนหวานดียุทธนาวีเกาะช้างสุดทางบูรพา นี่คือคำขวัญของจังหวัดตราดนั่นเองค่ะโอ้โหไพเราะมากๆเลยนะคะและเมืองเกาะครึ่งร้อยแห่งนี้เชื่อว่าหลายคนก็เคยไปเที่ยวกันมาแล้วจังหวัดตราดนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเกาะช้างเกาะหมากเกาะกูดนะคะเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวที่งดงามมากๆทะเลก็สวยนะคะใครที่อยากจะไปเที่ยวในช่วงปลายปีช่วงพฤศจิกานะคะถือว่าเป็นช่วง high season เลยก็สามารถไปเที่ยวที่จังหวัดตราดได้ค่ะเรามารู้จักข้อมูลของจังหวัดตราดสักนิดนึงนะคะให้เป็นข้อมูลของตัวเลขค่ะถ้าใครที่ดูแล้วชื่นชอบตัวไหนเป็นพิเศษก็เอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยไม่ว่าจะเป็นเลขหน้า3ตัวเลขท้าย3ตัวรวมไปถึงรางวัลเลขท้าย2ตัวค่ะ ข้อมูลของจังหวัดตราดมีพื้นที่ทั้งหมด 2,819 ตารางกิโลเมตรนะคะมีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับ 62 ของประเทศไทยจังหวัดตราดมีประชากรทั้งหมด 26,517 คนค่ะและมีอันดับประชากรเป็นอันดับที่ 73 ของประเทศไทยค่ะรหัสของจังหวัดตราดก็คือ TS23 หรือ 23 นั่นเองนะคะการปกครองของจังหวัดตราดมี 7 อำเภอ 38 ตำบลและ 261 หมู่บ้านนั่นเองค่ะ สถานที่ราชการจังหวัดนะคะก็คือศาลากลางตั้งอยู่ที่ถนนราชนิยมตำบลบางพระอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดนั่นเองซึ่งสถานที่ราชการหรือรหัสไปรษณีย์ก็คือ 23000 นั่นเองค่ะส่วนรหัสโทรศัพท์นะคะตัวนี้น่าสนใจมากมีคนตามเยอะเพราะว่าตรงกับเลขกำลังวันและตรงกับเลขดังในงวดนี้คือ 039 ตัดเล่นนะคะย้ำนะคะรหัสโทรศัพท์ตัวนี้น่าสนใจขอเน้นเลยนะคะก็คือ 039 นั่นเองค่ะวันนี้อาจารย์ขอสรุปให้เป็น2ตัวเป็นข้อมูลของจังหวัดให้ทั้ง2ตัวแล้วก็3ตัวเลยนะคะจะได้นำข้อมูลนี้ไปซื้อลอตเตอรี่กันค่ะพอฟังข้อมูลแล้วต้องการตัวสรุปวันนี้สรุปให้เลยค่ะสำหรับเลขสรุปของจังหวัดก็คือ 23 39 38 73 62 3ตัวตรงที่จะต้องหาซื้อลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งรัฐบาล819 261และสุดท้ายก็คือ517นั่นเองค่ะ ข้อมูลครบถ้วนแบบนี้แต่ถ้าใครที่ต้องการอยากจะได้ตัวเน้นๆหรือข้อมูลวิเคราะห์จากปกสลากหรือกองสลากใบเลขที่งวดที่แล้วอาจารย์ให้ตรงอีกแล้วนะคะ63ถ้าอยากจะได้พิเศษแบบนี้ให้ทักมาหาอาจารย์ส้มตอนนี้เลยนะคะที่ ID Line @ส้ม FC ค่ะทักเข้ามาแล้วกดเพิ่มเพื่อนพิมพ์คำว่า VIP ย้ำนะคะทักเข้ามาแล้วกดเพิ่มเพื่อนพิมพ์คำว่า VIP ได้เลยค่ะกดเพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วก็รีบดูเลขจากกองสลากใบเลขได้เลยเพราะงวดนี้ยังไงก็ต้องเข้าต่อเนื่องแน่นอนค่ะสำหรับพ่อเมืองของจังหวัดตราดนะคะพ่อเมืองหรือผู้ว่าราชการจังหวัดตราดท่านณัฐพงษ์สงวนจิตค่ะท่านณัฐพงษ์เกิดวันที่1เมษายนปี 2511 ค่ะอายุ57ย่าง58ปีค่ะเป็นผู้ว่าอันดับที่49ของจังหวัดทะเบียนรถผู้ว่าซึ่งหลายคนตามมากๆเลยเป็นเลขเบิ้ลนะคะก็คือ1111 1ถึง4ตัวนะคะสรุปให้เลยเลขผู้ว่าเอาแค่4ตัวเท่านั้นนะคะ1589ย้ำนะคะสรุปข้อมูลของเลขผู้ว่ามีแค่4ตัวสูตรนี้เลย1589ค่ะจับคู่2ตัวจากเลขผู้ว่านะก็จะได้เป็น51 58 59 91 95แล้วก็98มีแต่เลขดังๆทั้งนั้นเลยนะคะแต่ว่าเลขสวยค่ะสำหรับข้อมูลเลขผู้ว่าชุดนี้อาจารย์เน้นย้ำเลยว่าลองไปหาซื้อลอตเตอรี่ดูเพราะในงวดนี้ก็มีโอกาสที่จะออกเลขมงคลนะคะโดยส่วนใหญ่นะคะที่ผ่านมาหวยออกเลขมงคลทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น3ตัวก็คือ852และตามกันมาติดๆเลยค่ะก็คือ865นั่นเองนี่คือเลขมงคลทั้งหมดเลยนะคะออกที่รางวัลที่1ค่ะ2ตัวนี้ก็น่าสนใจมากทั้ง589 598นะคะรวมถึง851 951นี่คือเลขมงคลหมดเลยนะคะและงวดนี้ถ้าใครอยากจะตามซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขผู้ว่าก็ตามได้เลยนะคะสูตรของสลากสัญจรหรือหวยสัญจรส่วนใหญ่มักจะมีเลข0มักจะมีเลขเบิ้ลแล้วก็มักจะมีเลขหามค่ะเลขเบิ้ลงวดนี้คนตามเยอะก็คือทะเบียนรถผู้ว่าตอง1นะคะ111หรือ14ตัวแล้วก็อายุผู้ว่าก็คือ58นั่นเองค่ะ ชอบตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นแต่เน้นย้ำว่าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจะมีโอกาสเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ค่ะเอาล่ะวันนี้เรามาดูปกสลากสักนิดนึงนะคะปกสลากงวดนี้ขึ้นปกเป็นประภาคารแหลมงอบจังหวัดตราดค่ะเห็นแบบนี้เป็นจุดสุดขอบฟ้าของตะวันออกนะคะของประเทศไทยถือว่าเป็นเขตสิ้นสุดของภาคตะวันออกหลายคนก็เรียกว่าสุดแผ่นดินตะวันออกนั่นเองก็จะมีป้ายแบบนี้นะคะแน่นอนว่าที่นี่ก็มีตำนานค่ะมีตำนานว่าชาวบ้านที่ทำอาชีพประมงอยู่แถวชายฝั่งเกาะช้างนะคะได้เกิดพายุและทำให้สิ่งของของใช้ต่างๆเสียหายหลังจากนั้นก็มีงอบใบหนึ่งลอยน้ำไปติดอยู่ที่แหลมแห่งหนึ่งที่ชายฝั่งชาวบ้านก็เลยเรียกที่นั่นว่าแหลมงอบนะคะต่อมาก็ได้สร้างกระโจมไฟไว้ตรงตำแหน่งนั้นเลยที่งอบลอยเข้ามาจึงได้เรียกว่าประภาคารแหลมงอบนั่นเองค่ะสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2450 ค่ะเมื่อสมัยก่อนเป็นกระโจมไม้นะคะต่อมาปี 2475 ก็ได้ขึ้นโครงการจากไม้ได้ปรับเปลี่ยนรื้อถอนเป็นคอนกรีตโป่งทาสีเป็นสีขาวและลักษณะฟ้าวับวับแบบนี้ทุก3นาทีเลยนะคะสมัยก่อนเลยใช้เป็นตะเกียงน้ำมันก๊าซนะคะแล้วก็เปลี่ยนจากตะเกียงน้ำมันก๊าซเป็นก๊าซในปี 2469 ค่ะและตอนนี้นะคะใช้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์นะคะโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายน 2542 ค่ะปัจจุบันประภาคารแหลมงอบจังหวัดตราดถูกสร้างมาใหม่โดยกรมอุทกศาสตร์ของกองทัพเรือนะคะในปี 2551 และตอนนี้ประภาคารแหลมงอบมีอายุครบรอบ 17-18 เอาเป็นว่า 17 ย่าง 18 แล้วกันเนาะ พอได้ข้อมูลมาแบบนี้อาจารย์ก็แนะนำเลยว่าให้ซื้ออายุครบรอบของประภาคารไปเลยนะคะสรุปข้อมูลชุดของประภาคารแหลมงอบจังหวัดตราดที่เห็นอยู่ตรงนี้นะมีชุดสรุปข้อมูลที่ฟังจากเลขพศการสร้างหรือทั้งหมดนะคะก็คือ1754อาจารย์จะให้แค่4ตัวนี้นะคะ1754แต่ถ้าใครที่อยากจะให้จับเลขให้ก็ให้ทุกคนทักมาหาอาจารย์ส้มแบบส่วนตัวเลยนะคะอาจารย์จะจับเลขให้ทั้ง2ตัวแล้วก็3ตัวค่ะวันนี้ขอแนะนำเลขประภาคารแหลมงอบแบบ3ตัวตรงน่าเล่นน่าซื้อลอตเตอรี่นะคะก็คือ475 147แล้วก็751นั่นเองอาจารย์ให้แค่3หางนะคะ475ซื้อลอตเตอรี่นะคะก็คือ475 147แล้วก็751นั่นเองอาจารย์ให้แค่3หางนะคะ475 147 751นะคะเลขคู่นี้เป็นเลขพศปีครบรอบและที่สำคัญดันไปตรงกับเลขสูตรด้วยนะคะก็น่าซื้อน่าเล่นมากๆเลยโดยเฉพาะ475เป็นเลขมงคลนะคะลองซื้อลอตเตอรี่ดูนะเอาล่ะมองตรงนี้เห็นป้ายเห็นประภาคารแหลมงอบนะคะก็คือมีประภาคาร2สีมีสีแดงกับสีขาวค่ะสีแดงจะมีอยู่2แถบจะจับคู่เลขก็จะตีเป็น24กับ26นะคะ2ตัวนี้เลยถ้าสีขาวก็นับไปเลยนะคะตามที่ขั้นก็จะมีอยู่3แถบค่ะสีขาวให้ตีเป็น34กับ31นะคะ3ตัวตรงก็คือ431นะคะส่วนสีแดงก็คือ426นั่นเองค่ะอาคารนะมี2ประตูนะคะฝั่งหน้ากับฝั่งด้านข้างซึ่งไม่มีในรูปนะคะชั้นบนกับชั้นล่างในภาพนะเฉพาะในภาพนะคะจะมีทั้งหมด4หน้าต่างเพราะฉะนั้นวันนี้จะจับคู่2ตัวให้นะคะ2ตัวตรงเน้นๆของเลขประภาคารแหลมงอบได้แก่24 34 14 3ตัวตรง423แล้วก็414ค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะถ้าอยากจะซื้อลอตเตอรี่ในงวดนี้แนะนำเลย2 4 3 4 1 4 3ตัวตรงคือ4 2 3แล้วก็4 1 4ตรงกับสูตรเลขหามของงวดนี้เลยหวยสัญจรจังหวัดตราดค่ะและป้ายที่เห็นอยู่ตรงนี้สีเหลืองๆคือป้ายสุดแผ่นดินตะวันออกแหลมงอบนั่นเองนะคะแน่นอนว่าข้อมูลของแหลมงอบคือรหัสภูมิศาสตร์2305รหัสไปรษณีย์ของอำเภอแหลมงอบก็คือ23120ค่ะเลขของแหลมงอบชัดเจนนะ2ตัวจะมี23นี่คือเลขจังหวัดเลย05เลขรหัสภูมิศาสตร์ค่ะ20เลขรหัสปนของแหลมงอบและ30สุดท้ายเป็นเลขมาแรงในงวดนี้นะคะสรุปให้ชัดเจนนะ23 05ออกไปแล้วออกอีกได้นะคะ20เป็นเลขตามเลยและ30เป็นเลขมงคลค่ะถ้าใครที่ตามเลขชุดนี้มีโอกาสที่จะถูกรางวัลแน่นอนนะคะเอาล่ะวันนี้ถ้าใครที่ดูข้อมูลจากรายการวิเคราะห์ปกสลากแล้วอยากจะปรึกษาอาจารย์ส้มแบบส่วนตัวอยากจะพูดคุยส่วนตัวและก่อนหวยออกอยากจะมีอาจารย์ช่วยตัดสินใจให้ว่าบนจะวิ่งอะไรล่างจะวิ่งอะไรหรือ3ตัวบน2ตัวล่างจะต้องเน้นหนักตัวไหนสุดท้ายสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเน้นหรือจะล็อกเลขอะไรข้อมูลทุกอย่างอาจารย์มีไว้ให้นะคะเพียงแค่ทักมาหาอาจารย์ส้มที่ LINE ID @somfc ทักกดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะพิมพ์คำว่า VIP แค่นั้นทุกคนจะได้